<laughs> ขี้แตกใช่ไหมเดี๋ยวไปล้างก้นเนาะเบ่งไปก่อนเบ่งไปก่อนเดี๋ยว
ไม่ได้อื้อ
เออไปก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเนาะพาไปล้างก้น
ง่วงหรือเปล่าเนี่ย
สภาพอึขนาดนี้ไม่ใช่อีกเหรอ เพราะว่าไปบ้านก่อนเดี๋ยวมั่งเขาเรามาเก็บดีกว่า
อะไรคะ อ๋ออื้อแตกชัดเจน
สภาพนี้ มันขี้ไม่ออกรู้ไหมเพราะว่าแพมเพิร์สมันล้างตูดรู้ไหมอย่างเงี้ย
โอ้โหกลิ่นเริ่มมาแล้ว
เดี๋ยวไปดึงแพมเพิร์สเนาะ
โอ้โห กลิ่นเริ่มมาแล้ว
<laughs> เดี๋ยวไปดึงแพมเพิร์สออกเนาะแล้วเดี๋ยวเบ่งอีกทีเนาะ เขาว่าไปหาซื้อกระโถนได้แล้วมั้งอาจจะได้นั่งขี้ โอ้นั่งเบ่งไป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 ไม่ได้
ถือ ไม่ไหวแล้ว
เออแหม
โอ้โห เหม็นมากอ่ะ
เบ่งไปเบ่งไปเดี๋ยวกลับไปนั่งขี้อีกเนาะที่บ้านเนาะ